โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่สดใส
เด็กดีศรีบ้านใหม่ใฝ่ความรู้อยู่พอเพียง วินัยนั้นตรงเที่ยงมาเรียบเรียงเป็นความดี อีกทั้งความซื่อสัตย์เน้นประหยัดการคิดดี จิตสาธารณะเป็นศักดิ์ศรีเก่งและดี มีที่โรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ไชยพจน์ฉลาดราษฎร์บำรุง สวัสดีค่ะ
คณะกรรมการทุกท่าน พวกเรามาจากบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ไชยพจน์ ฉลาดราษฎร์บำรุง สำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ดิฉันเด็กหญิงสุนทราพรวิชิตค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงรัตนวรรณ กีบไทยสงฆ์ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจอมสุดา รอดไทยสงฆ์ค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงธัญรัตน์สุขนวลจางค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบริษัทสร้างการดี มะนาวสร้างสุขความเป็นมา โรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ไชยพจน์ฉลาดราษฎร์บำรุง เป็นหนึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต ซึ่งโครงการได้กำหนดคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต อันได้แก่ 1. มีทักษะกระบวนการคิด 2. มีวินัย 3. ซื่อสัตย์สุจริต 4. อยู่อย่างพอเพียง และ 5. มีจิตสาธารณะค่ะ โรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ไชยพจน์ฉลาดราษฎร์บำรุง ได้ดำเนินงานในรูปแบบของการจัดกิจกรรมภายใต้ชื่อ บริษัทสร้างการดี โรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ไชยพจน์ฉลาดราษฎร์บำรุง มีการตั้งชื่อโครงการคือมะนาวสร้างสุข และได้จัดตั้งบริษัทสร้างการดี ในโรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ไชยพจน์ฉลาดราษฎร์บำรุง เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียน มีจิตสำนึกสุจริต และเป็นเยาวชนของประเทศชาติ และเป็นพลโลกที่ดีค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ในการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดีค่ะ 2. เพื่อให้มีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 3. เพื่อให้มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดีค่ะ
4. เพื่อให้มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตค่ะ และ 5 เพื่อคำนึงถึงประโยชน์ส่วนร่วมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ
กรอบแนวคิดกิจกรรมบริษัทสร้างการดีมะนาวสร้างสุข โรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ไชยพจน์ฉลาดราษฎร์บำรุง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติตนในโรงเรียน มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน คณะครูและบุคลากรทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญ มีความรู้ความเข้าใจ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมให้ปฏิบัติตนตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจให้แก่นักเรียนผู้ปกครองและชุมชนค่ะ
โรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ไชยพจน์ ฉลาดราษฎร์บำรุง ได้จัดทำแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายภายในโรงเรียนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้และประสบการณ์นอกห้องเรียนค่ะ เช่น การปลูกผักสวนครัว การปลูกไม้ประดับ การปลูกผลไม้ และการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ เป็นต้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ ปีการศึกษานี้ส่งผลให้มีมะนาวเป็นจำนวนมาก ซึ่งโรงเรียนได้นำมะนาวเหล่านี้มาประกอบอาหารกลางวันแก่นักเรียน แต่ก็ยังมีมะนาวเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก คณะครูจึงได้ร่วมกันออกแบบผลิตภัณฑ์จากมะนาว เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะนาว ที่ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง สามารถนำไปใช้ประโยชน์และบริโภคได้ในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
บริษัทสร้างการดีมะนาวสร้างสุข มีการดำเนินงานดังนี้ค่ะ 1. P-Plan การวางแผน 2. D ดูการลงมือทำค่ะ
3. C เช็คตรวจสอบประเมินผลค่ะ
4 และ 4 AF ปรับปรุงแก้ไขค่ะ บริษัทสร้างการดีมะนาวสร้างสุข ได้ผลิตผลิตภัณฑ์ 2 ผลิตภัณฑ์ค่ะ ได้แก่ 1. น้ำมะนาวเลมอนจูส
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่สดใส
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่มฉ่ำให้พลังเราทุกคน ได้เรียนรู้ แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่งได้เชิดชู ได้เรียนรู้และเข้าใจในวิชาของชีวิต โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต
2. สบู่เหลว
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่สดใส
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่ม ช่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียนรู้ แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่งได้เชิดชู ได้เรียนรู้และเข้าใจในวิชาของชีวิต โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต
ซึ่งเรานำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายที่ร้านค้าในชุมชน โรงเรียน ผู้ปกครอง และทางเพจโรงเรียนค่ะ
บริษัทสร้างการดีมะนาวสร้างสุข เราได้ทำตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โดยพวกเราจะใช้เวลาในช่วงวิชาซ่อมเสริม ได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้รู้ถึงปัญหาและหาวิธีแก้ไขค่ะ
บริษัทสร้างการดีมะนาวสร้างสุขได้ส่งเสริมนักเรียน 1. มีทักษะกระบวนการคิด 2. มีวินัย 3. ซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
4. อยู่อย่างพอเพียง และ 5. มีจิตสาธารณะค่ะ 1. มีทักษะกระบวนการคิด นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด การเขียนโครงการ การดำเนินงาน PDCA มีความรู้ในการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีค่ะ
2. มีวินัยหลังจากใช้วิชาซ่อมเสริมในการทำผลิตภัณฑ์เพื่อให้นักเรียนมีรายได้เสริมในระหว่างเรียนและรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
3. ซื่อสัตย์สุจริตค่ะ บริษัทสร้างการดีของเราได้มีการทำรายรับรายจ่ายตรงไปตรงมาและได้ทำอย่างเป็นปัจจุบันค่ะ 4. อยู่อย่างพอเพียง พวกเราใช้วัสดุผลผลิตที่มีอยู่ในโรงเรียนมาสร้างรายได้เพิ่มค่ะ
และ 5. มีจิตสาธารณะค่ะ หลังจากที่เราไปจำหน่ายสินค้า เราได้นำรายได้ส่วนหนึ่งไปบริจาคกับทางวัดและโรงเรียนค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะอาชีพ รู้จักการประกอบอาชีพค่ะ 2. เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตค่ะ และ 3. เพื่อคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ
ทางโรงเรียนของพวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งที่ผลงานของพวกเราจะสามารถสร้างความประทับใจให้ท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร